สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะพูดถึง ก่อนที่จะพูดอะไรให้ฟังค่ะ ดูหิมะอีก ยังไม่ละลาย ยังไม่ละลายค่ะ หน้าต่างเนี่ย เออ ไม่ใช่ค่ะ กระจกเนี่ยเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ เมื่อกี้เนี่ยตัด ตัดเถาตัดเครือ เรียกว่าเครือสินะ ของผักปลังออกจากที่หมุนมูลี่ อันนี้มันเป็นที่หมุนมูลี่นะคะ แต่ไม่ได้ใช้เลย เพราะว่ามูลี่ขี้เกียจที่จะดึงลงแล้วก็เอาขึ้นค่ะ ไม่ มันก็เลยกลายเป็นที่ให้ตำลึงและผักปลังค่ะ ตอนนี้ผักปลังมาเลื้อย ตอนนี้ตัดออกแล้วก็เหลืออยู่กระจุกนี้ค่ะ ยัง ยัง ยังไม่มีเวลาที่จะตัด และไม่มีเวลาเช็ดน้ำหวานของเพลี้ยออกจากกระจกด้วย เนี่ยน้ำหวานของเพลี้ยนะคะ นี่ ส่วนที่เป็นเขอะๆอยู่ข้างนอกนั่นนะคะ เป็นฝุ่นจากข้างนอกค่ะ หูเสือต้นเนี้ย ทุก ทุกครั้งค่ะ ทุกหูเสือถ้าเราปลูกใหม่ๆเนี่ย ใบจะใหญ่แบบนี้นะคะ แต่พอเขาเลื้อยยาวเป็น เป็นเครือค่ะ เป็นเถาสิคะ ยาวออกไปแล้วใบจะเล็กลง ให้ต้มดื่มอีกแล้ว มีประโยชน์จริงๆนะคะ ดื่มไปแล้วเมื่อกี้ทำคลิป ยืนทำคลิปอยู่ตรงนี้ค่ะ ดื่ม มีก้านด้วยนะ เพราะหูเสือเป็นยาทั้งรากทั้งต้นแล้วก็ใบ ดื่มแล้วชื่นใจแล้วมันมีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอม ต้มน้ำเดือดๆ เทลงในแก้วที่เราใส่ใบหูเสือลงไป ถ้าตัดเป็นก้านอย่างเงี้ย ไม่ต้องริดใบออกค่ะ ใส่ลงไปทั้งก้านเลย ช่วยขับเสมหะได้จริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญพูดอีกเลย ช่วยให้นอนหลับง่าย ใครที่นอนหลับยากค่ะ นอนหลับๆตื่นๆ กระสับกระส่ายค่ะ ลองนะคะ ไม่ลองก็ไม่รู้แล้วมันไม่มีอันตราย เก็บใบหูเสือมาต้ม มาไม่ต้องต้มหรอกค่ะ เทน้ำร้อนๆ เอ้ย เดือดๆเนี่ยลงในแก้วเลยแล้วดื่ม นี่แก้วใหญ่นะคะ แก้ว แก้วใหญ่ สะดาโอเอย ใบขี้เหล็ก ก็ช่วยให้นอนหลับง่าย แต่ว่ามันขม หูเสือไม่ขม ไม่ขมเลยค่ะ ยิ่งถ้าคนที่อยู่เมืองหนาว หรืออยู่บ้านเราก็ ก็ได้ ดื่มน้ำใบหูเสือ จากนั้นสูดกลิ่นลาเวนเดอร์ จากต้นลาเวนเดอร์ และมี มีกระถางลิ้นมังกร อยู่ใน อยู่ในห้องนอนด้วย โห นอนหลับสบายเลยค่ะ เพราะว่า ลาเวนเดอร์นั้น เขาจะมีฤทธิ์ เหมือนกับคล้ายกับว่ากล่อมประสาทด้วยนะคะทำให้นอนหลับสบายด้วยและฟอกอากาศในตอนกลางคืนมีหนำซ้ำแทนที่จะคายคาร์บอนไดออกไซด์มากับคายออกซิเจนมาน่าเหลือเชื่อเนาะไม่รู้เขาพิสูจน์ยังไงลิ้นมังกรก็เหมือนกันค่ะช่วยฟอกอากาศช่วยฟอกอากาศแล้วแถมให้ออกซิเจนในตอนกลางคืน คืนนั้นดื่ม นี้ด้วยโหนอนหลับสบายเลย แล้วช่วยขับเสมหะ ปลูกง่ายมากจะให้ดูตรงนี้โอ้ยหน้าต่างเขอะนะคะนั่นเป็นน้ำหวานจากเพลี้ยโอ้อ่อมแซบ ออกดอกนะช่อนั้นโอ้สามช่อเลย อ่อมแซบออกดอกสามยอดเลยนี่หนึ่งยอดนั่นอีกยอดหนึ่งแล้วตรงนั้นอีกยอดหนึ่งค่ะตรงนี้ดอกร่วงไปแล้วส่วนยะนางไม่งามแล้วช่วงเนี้ยเพราะว่า เขา เครือยะนางยาวเกิน น้องๆคนไหนพอจะรู้บอกด้วยนะคะว่าเครือยะนางถ้าเราตัดให้กุด หมายถึงว่าต้นนี้นะคะเนี่ย ตัดเครือออกหมดให้เหลือสักประมาณสองนึงเนี่ย ยะนางของ ป้าอิมเอ็มจะตายไหมช่วยบอกด้วยนะคะ ส่วนอันนั้นเป็นจากนารายณ์ค่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ที่พิงขอบกระจกอยู่น่ะ อย่าตายนะจากนารายณ์ นี่ไง หูเสือ ยาวเฟื้อยเพราะ จะรอดูเดี๋ยวขอวางถ้วยนี้ก่อนค่ะวางบนฮีทนี่แหละ จะรอดูดอกจนป่านนี้ยังไม่เห็นดอกเลยคงไม่คงไม่เห็นดอกแล้วแหละ ไว้ไปดูค่ะจะทำคลิปมาให้ชม ต้นที่อยู่ upstate ที่ฝากไว้บ้านเพื่อนนะอันนั้นน่ะออกดอกแล้วสิคะยาวเฟื้อยเลย ไม้ไผ่นะคะเอาไม้ไผ่มาค้ำนะเนี่ยเฮ้ย ยาวเฟื้อยถึงนี่เลยอะ ยาวมากเลยต้องตัดยอดตรงนี้ไปไปต้มดื่มไม่ต้ม <laughs> ชินกับคำว่าต้มค่ะไปใส่น้ำร้อนดื่ม เห็นไหมพอยาวแล้วใบก็จะเล็กโอ้ปลูกง่ายมาก ปลูกง่ายจริงๆ คนจีนยังปลูกเลยมีชื่อเป็นภาษาจีนด้วยนะคะนี่เห็นไหม แต่ไม่ยอมออกดอก แล้วที่ปลูกไว้แค่เนี้ย เคอะเลยค่ะเคอะเนี่ยอยู่ในกล่องแค่เนี้ย ดูสิต้นนะยาวเฟื้อยแตกแขนงออกไปเยอะเลยส่วนกระถางนี้ลองปลูกเห็ดถั่ว แต่ไม่ได้ผลนะคะ นึกว่าเห็ดถั่วที่ปลูกคือถอนต้นที่แก่จัดเอามา มาปลูกในกระถางเพื่อที่จะให้หมึกเขาล่ะที่เป็นสีดำๆค่ะหยดลงในเนี้ยหยดลงเต็มเลยนะคะแต่ไม่มีเห็ดงอกขึ้นมาเลย ส่วนอันเนี้ยเป็น เป็นดอกลีป่านะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ขาวๆ ดอกลีป่า อันนี้ก็ทนทน ถ้าหากขยันรดน้ำหัวก็ยังอยู่ในกระถาง ส่วนนี้เป็นมะกรูด กิ่งมะกรูดเอามาจากบ้านเพื่อนรุ่นพี่ที่เดินป่าด้วยกันค่ะ ลองเอามาทำเป็นแบบควบแน่นน่ะ ได้ผลจริงๆ อยู่ข้างหลังนี่ก็มีอีก อีกขวดหนึ่งนะคะ ตัดขวดแล้วก็ครอบปิดฝาให้แน่น แต่น้ำในนี้ต้องเปียกค่ะ โอ้โห เป็นปี <laughs> เป็นปี เนี่ย ยังไม่ได้เอาลง ยังไม่ได้เอาลงกระถางก็คงจะลงกระถางเนี้ยค่ะ นี่ มีความสุขในการปลูก มีความสุขมากๆเลยค่ะ อย่าลืมหาหูเสือมาปลูกนะคะ หูเสือนั้นเป็นยาดีจริงๆ แล้วนี่ที่ว่าแก้ไอเอยขับเสมหะเอย แล้วทำให้นอนหลับสบาย รู้โดยบังเอิญนะคะ ไม่ได้ไปดูจากคลิปใครเลย รู้โดยบังเอิญจริงๆ เพราะว่าครั้งหนึ่งยืนทำคลิปอยู่ตรงนี้ระคายคอ แล้วบอกโอ้ลองเด็ดใบหูเสือมาเคี้ยวสิ ระคายคอหาย ที่ทำท่าจะไอ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งคัดจมูก เพราะว่าเริ่มเริ่มมีภูมิแพ้นิดๆ เพราะแพ้กลิ่นโลชั่นหอมๆที่ลูกสาวใช้อ่ะ เขาใช้ทีไร แล้วบอกโอ้แม่แพ้มากเลยเนี่ยปวดจมูกขึ้นมาเลยเนี่ย วันนั้นคัดจมูกค่ะ ก็ขยี้ขยี้หูเสือเนี่ยดม โล่งเลย ลองหามาปลูก โอ้โหปลูกง่ายมาก ดีไม่ดี ท่านผู้ชมปลูกอาจจะได้เห็นดอกด้วยนะ ดอกหูเสือสวย เคยมีน้องคนหนึ่งนะ ที่เมืองไทยไม่ไม่เคยเห็นดอกหูเสือ และไม่ใส่ใจด้วยว่า ไม่ใส่ใจหูเสือเลยค่ะ ตอนอยู่เมืองไทย แต่ตอนนี้รักเลยแหละ รักหูเสือเลย ต้มดื่มทั้งวันก็ได้นะคะ ดื่มน้ำหูเสือเนี่ย แทนน้ำทั้งวันวันหนึ่งเราดื่มน้ำอย่างน้อยแปดแก้วอยู่แล้วค่ะ น้ำเดือดๆ หย่อนใบหูเสือที่ล้างแล้วลงในหม้อแล้วปิดเตา จากนั้นก็ดื่มแทน ดื่มเหมือนน้ำปกติค่ะ ทั้งวันนะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชม ขอบคุณจริงๆค่ะ ไว้พบกันใหม่ ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ เราจะต้องผ่านพ้นสถานการณ์นี้ทุกคนที่เมืองนี้ก็ก็ระบาดหนักเหมือนกันนะ แต่เขาก็ยังใช้ชีวิตปกติ เพียงแต่ว่าเขาดูแลตัวเองให้ดีขึ้น ฉีดวัคซีน ใส่หน้าคาดหน้ากากอนามัยให้ถูกวิธี ให้ถูกวิธีนะคะ แล้วก็ไม่จำ คืออย่าพยายามอย่าไปจับ ขึ้นรถเมล์จะโหนก็ ไม่รู้ถ้าจำเป็นจริงๆที่ต้องจับเหล็กจับอะไรเนี่ย ใช้แอลกอฮอล์เช็ดมือทันที ถ้าเราป้องกันดีฮะ คิดว่าเราต้องรอดพ้นจากสิ่งนั้น รอดพ้นจริงๆ ที่สำคัญหน้ากากนั้นต้องคาดให้ถูกวิธีจริงๆนะคะ จากหูเสือเตลิดไป ไปถึงอะไรก็ไม่รู้ค่ะ เขาก็ยังใช้ชีวิตปกติ ที่นี่นะคะ บางแห่งนั้นน่ะเขาก็จะระบุถ้าไม่ฉีดวัคซีนครบ เขาไม่ให้เข้า หมายถึงตามสถานที่ที่เป็นบริษัทส่วนส่วนบุคคลอะไรพวกนั้นนะคะ แต่ว่าตามสถานที่ต่างๆ อย่าพูดเลย กลัวพูดแล้วมันมันมันไม่ดี ไม่พูดดีกว่านะคะ แต่ฉีดวัคซีนไว้ค่ะ ก็ดี ฉีดวัคซีนไว้ คิดว่าน่าจะดีกว่าไม่ฉีดนะคะ นี่ก็แล้วแต่ แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนอีกแหละค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ เราจะต้องผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปด้วยกัน ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆ ขอให้อยู่อย่างปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ